พิธีการที่เลือกชื่ออินจันมั่นคง หากใครเผลอขานรับในยามวิกาลเนี่ยคนนั้นนะครับก็จะถูกนำตัวมาเป็นเหยื่อ โดยวิธีการนั้นก็จะถูกดันลงไปในหลุม แล้วก็จะเอาเสาซุงหนักๆปล่อยลงมาทับร่างทั้งเป็นเพื่อให้เสียชีวิต และก็ให้วิญญาณเนี่ยกลายเป็นผีเล่าอดีต1นาที เรื่องจริงในอดีตที่คุณอาจไม่เคยรู้ บันทึกของเยเรเมียสฟานฟริตหรือที่คนไทยเรียกว่าจดหมายเหตุของวันวลิตเขาเนี่ยเป็นพ่อค้าชาวฮอลันดาที่เดินทางมาพำนักอยู่ที่กรุงศรีอยุธยา สมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ปีพุทธศักราช 2176 ว่าด้วยเรื่องพิธีการสร้างเสาหลักเมือง โดยมีวิธีการที่น่าสยดสยองนะครับคือการจับคนทั้งเป็นเนี่ยมาสังเวยชีวิตเพื่อให้เสาหลักเมืองมีอารักษ์หรือผีเฝ้าประตูเมืองมีความศักดิ์สิทธิ์มั่นคง ป้องกันศัตรูและก็โรคภัยไข้เจ็บ และหนึ่งในเรื่องที่โด่งดังนั้นก็คือพิธีการที่เลือกชื่ออินจันมั่นคง หากใครเผลอขานรับในยามวิกาลเนี่ยคนนั้นนะครับก็จะถูกนำตัวมาเป็นเหยื่อ โดยวิธีการนั้นก็จะถูกดันลงไปในหลุม แล้วก็จะเอาเสาซุงหนักๆปล่อยลงมาทับร่างทั้งเป็นเพื่อให้เสียชีวิต และก็ให้วิญญาณเนี่ยกลายเป็นผีเฝ้าเสา แล้วก็คอยปกป้องคุ้มครองเมืองนั่นเองครับแต่ที่น่าสยดสยองยิ่งกว่านั้นก็คือไม่ใช่แค่คนที่ชื่ออินจันมั่นคง แต่เป็นหญิงที่มีครรภ์เนี่ยต้องใช้ถึง 68 คนเลยครับเขาระบุว่าพิธีการสร้างประตูวัง 17 แห่งเนี่ยเพื่อให้วิญญาณของผู้หญิงและลูกในท้องนะครับกลายเป็นผีที่ดุร้าย หรือที่เราเรียกกันว่าผีท้องกลม หรือผีทั้งกลมครับเขาเนี่ยก็จะคอยปกป้องประตูเมือง ข้อมูลทั้งหมดที่เล่าในวันนี้นะครับก็เป็นเพียงตำนานแล้วก็บันทึกบอกเล่าที่สืบทอดต่อกันมา ซึ่งนักประวัติศาสตร์ยังไม่มีหลักฐานทางโบราณคดีที่มายืนยันว่าพิธีกรรมที่น่าสยดสยองนี้นะครับได้เกิดขึ้นจริงครับ